เอาล่ะ เรามาถึงบทสรุปกันแล้วฉันชื่อไทสัน เมื่อหลายปีก่อนฉันทำงานกับฮอริสันและได้พัฒนาเกราะเพื่อช่วยปกป้องผู้บริสุทธิ์ขึ้นมาและอิซาเบลผู้นำของฮอริสันกลับนำผลงานของฉันไปใช้ในทางที่ผิดโดยการล้างสมองพวกทหารแล้วนำมันมาใช้เป็นอาวุธฉันจึงตัดขาดจากพวกนั้นและปลดปล่อยทหารจากการควบคุมเราและ The Bringers ช่วยกันฝึกฝนนักรบอีกสองรุ่นอันได้แก่ The Liberi และ The Mythos และเมื่อหน่วยรบทั้งสามมารวมตัวกันแรมเพจจึงได้ถือกำเนิดแต่อิซาเบลยังคงอาฆาตแค้นฉันจึงจำเป็นต้องเข้าร่วมในการต่อสู้ด้วยเช่นกันฉันหวังให้การต่อสู้ทั้งหมดสิ้นสุดลงแต่แล้วก็ได้ยินข่าวลือเรื่องห้องแลบใหม่ที่มีหญิงปริศนาเป็นผู้ควบคุมเรื่องการทดลองใหม่ที่ชื่อโครงการคริมสันและเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ที่อาจทำลายล้างได้ทุกสิ่งเรากำลังจะเผชิญภัยครั้งใหม่ในแบบที่เราเคยทำและเราจะผ่านไปด้วยกัน